นี่ด้านหลัง ผมยืนอยู่ที่หลังองค์พระปรางนะครับหันหน้าไปทิศตะวันออกอยู่หลังพระปราง ครับซ้ายมือก็เป็น มุม เหนือ ทิศเหนือ ตกเฉียงเหนืออันนี้ก็ ตกเฉียงใต้มุม ตะวันตกเฉียงใต้ไหม โอเค ไปนะครับเดินไปอีก อุ้ยสุดยอดทั้งวัดผมมาเที่ยวคนเดียว สบายใจเลยครับไม่ต้องมีคนมาร้อนๆแย่งกันดูเบียดกัน นี่ ก็แนะนำนะครับวิธีมาเที่ยววัดให้มาเช้าๆ6 โมงเนี่ยไม่มีใครเลยครับสบาย แวะไปตลาดไปกิน ก๋วยเตี๋ยวกินโจ๊กกินอาหารพื้นเมืองแล้วก็เดินเลยครับสบายคราวนี้ อากาศสดชื่น ในวัดนี้อากาศดีมากครับ ไม่เหม็นขยะเหมือนข้างนอกข้างนอกเหม็นขยะตามริมฟุตบาทเหม็นขยะมากอันนี้โอ้ยอากาศสดชื่น มีแฮงครับ นี่ครับ ผมยืนอยู่ที่ ตะวันตกเฉียงใต้ โอเค มันจะวนกลับไปที่ตะวันออกนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิม เป็นฐานพระนะฮะ เป็นฐานพระ มันเรียกไม่ถูกฮะ เขาเรียกอะไร เขาเรียก แบบอะไรแบบ หาอ่านเอาเอง เนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย หักมุมอะไรมุมเรียกไม่ถูก ท่านี้เดินจาก ทิศใต้เดินจากทิศตะวันตกจะขึ้นไปทางทิศ จะเป็นทิศตะวันออกนะครับกลับวนนะครับวนขวาเดี๋ยววนกลับไปที่หน้าวัด นี่บริเวณวัดนะครับนี่เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ ตลอดแนว เป็นฐานพระเก่า โอเค มาได้คราวนี้ ดูกันไปนะครับ ดูกันไปนะครับ